แต่ละประเทศเนี่ยมีวิวัฒนาการในความเป็นชาติแตกต่างกัน
ครับ
สำหรับประเทศไทยเราพัฒนามาเป็นพันๆปีเนี่ยโดยมีสถาบันหลักคือสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นหลักชัยหมวด 1หมวด 2รัฐธรรมนูญสำคัญยังไงก็คือมันเป็นหมวดที่กำหนดว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งเดียวแบ่งแยกไม่ได้ สำคัญไหมล่ะ
มาก
กับสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม
สำคัญไหม
โอด แค่ว่าไม่รู้จะมากขนาดไหนนะครับ
สำหรับสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยผมอยากจะเรียนตรงนี้นะว่าอย่าไปคิดถึงตัวบุคคลหรือตัวสถาบัน เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นมากกว่าสถาบันแต่คือความมั่นคงของประเทศ ถ้าเปรียบกับบ้านเราก็คือเสาเอก นะแล้วก็เป็นเสาหลักในการค้ำยันประเทศ เพราะฉะนั้น จึงมีความสำคัญสำหรับประเทศไทยแต่ละประเทศเนี่ยมีวิวัฒนาการในความเป็นชาติแตกต่างกัน
ครับ
สำหรับประเทศไทยเราพัฒนามาเป็นพันๆปีเนี่ยโดยมีสถาบันหลักคือสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นหลักชัยในการ ยึด เขาเรียกอะไรทุกคนยึดเหนี่ยวตรงนี้รวมตัวกันเป็นประเทศไทยมาเป็นพันๆปี
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะว่าเป็นเรื่องความมั่นคงของประเทศทั้งหมดเนี่ย คือความเป็นชาติ
อืม
เขารวมกันด้วยหลักก็คือว่า เชื่อมั่นว่าพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยสามารถนำพาความเจริญมาให้กับแผ่นดินเขา
อืม
นำความสุขร่มเย็นมาให้กับแผ่นดินเขานำความเจริญมาให้กับแผ่นดินเขาก็เลยมารวมตัวกันและสุดท้ายกลายเป็นประเทศไทยผมนึกบอกว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ในประเทศไทยแตกต่างจากที่อื่น
ครับ
และเป็นหลักชัยของประเทศ